ครับสวัสดีครับพี่น้อง YouTube และ Facebook ทุกท่านนะครับและลูกค้าทุกท่านทุกคนนะครับ ครับสำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวครับหน้าไม้ยิงปลาหน้าไม้เชียงรายนะครับ โดยช่างมณเฑียรนะครับ ตัวนี้วันนี้จะส่งงานอยู่2กระบอกนะครับน่าจะจัดส่งพรุ่งนี้นะครับวันนี้น่าจะไม่ทันนะครับวันนี้นะครับ กระบอกแรกจะเป็นไม้ชิงชันนะครับทรงมือสอดนะครับกระบอกแรกนะครับ ลายสวยๆนะครับเป็นไม้ชิงชันนะครับ รุ่นท็อปนะครับตัวนี้นะครับ นี่นะครับลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับท้ายก็ไม่ใหญ่นะครับประมาณฝ่ามือนะครับท้ายเนาะ ตัวนี้เนาะ ไม้ชิงชันนะครับ ชิงชันทั้งลำนะครับรางก็จะเป็นรางชิงชันนะครับฝังทองเหลืองนะครับ นี่นะครับ รางชิงชันฝังทองเหลืองนะครับตัวนี้เนาะ ช่วงชักอยู่ที่75นะครับทิ้งปลายอยู่ที่40นะครับ สำหรับกระบอกนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นปีก แกะลายนะครับ ปีกแกะลายเนาะแล้วก็ติดตั้ง roller ด้วยนะครับตัวนี้นะครับเป็นรุ่นท็อปนะครับ สำหรับกระบอกนี้อยู่ที่ราคา 5,000 บาทนะครับ ค่าจะส่งอีก200 บาทนะครับ กระบอกนี้นะครับรุ่นท็อปเนาะ ลูกค้าให้ติด roller ไปด้วยนะครับ เนาะปีกแกะลายนะครับติด roller ด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็น แบบ auto lock นะครับ บอกพันสาย auto lock นะครับติดไปนะครับ ให้ลูกค้านะครับตัวนี้เนาะ นี่ครับด้านล่างปีกก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับปีกแกะลายนะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นลักษณะลวดลายอย่างนี้นะครับไม้ชิงชัน นี่ครับ ลายสวยมากครับ ชิงชันกระบอกนี้ ชิงชันทั้งลำนะครับ รางฝังทองเหลืองครับ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่จะสั่งจองนะครับ 0812815459 นะครับติดต่อมาโดยตรงนะครับช่างมณเฑียรนะครับโทรมาโดยตรงได้เลยนะครับเนาะ หรือ add ไลน์มาตามเบอร์โทรนะครับ เนาะตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นไม้ประดู่ พวกไม้ประดู่ไม้ฮกฟ้าก็จะถูกลงมาอีกนิดนึงนะครับ ราคาประมาณ 4,000 นะครับถ้าฝังทองเหลืองเนาะ ถ้ามีเพิ่มปีกแกะลายเข้าไปก็จะเพิ่มอีกนะครับ เพิ่มราคาขึ้นไปอีกนะครับ สำหรับกระบอกต่อไปจะเป็นทรงนี่นะครับกำคอนะครับ ตัวนี้เป็นทรงกำคอนะครับแกะลาย checker นะครับ เป็นไม้ฮกฟ้าเนาะตัวนี้นะครับ แกะลาย checker นะ ตรงคอแกะลาย checker ตรงกระโจมมือนะครับตัวนี้เนาะ ลูกค้าสั่งให้ติดตั้งหูกระวินนะครับ ตั้งหูกระวินเข้าไปนะครับเนาะ ใส่สายกับสายสะพายนะครับ นี่นะครับ กระบอกนี้ติดตั้งหูกวินแล้วก็ใส่ปีกแกะลายเข้าไปก็จะอยู่ที่ 4,500 บาทนะครับ ค่าจัดส่งอีก200 บาทนะครับตัวนี้เนาะ สำหรับไม้หกฟ้าตัวนี้หกฟ้าทั้งลำนะครับ รางก็จะรางไม้หกฟ้านะครับ ฝังทองเหลืองครับตัวนี้เนาะ เป็นระบบไกเซฟนะครับฝังรางครับตัวนี้ ไปโรลเลอร์แกะลาย50 เซนนะครับตัวนี้นะครับ ยางที่ผมแถมไปเป็นยาง14 มิลรูเล็กนะครับรูใน3 มิลนะครับตัวนี้เนาะ ปีกแกะลายสวยๆนะครับตัวนี้นะครับ กระบอกนี้ก็เหมือนกันนะครับ ยางสีม่วงนะครับรูใน3 มิลนะครับ แรงนะครับยางนี้ ยืดหยุ่นดีนะครับแรงมาก ครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนชอบแรงๆนะครับเนี่ยผมแถมมาให้นะครับ14 มิลรูเล็กนะครับ ข้างในจะเป็นออกขาวๆนะครับขาวๆขุ่นๆนะครับจะแรงนะครับ ต้องใช้แรงดึงนิดหน่อยนะครับ สำหรับกระบอกนี้ทิ้งปลายอยู่ที่35นะครับช่วงชักอยู่ที่75กระบอกนี้นะครับ นี่นะครับลักษณะลายครับ อีกด้านหนึ่งจะไม่มีแก้มนะครับถ้าเป็นทรงกำคอนะครับแกะลาย checker นะครับ วงไกอลูมิเนียมนะครับฝังลงไปนะครับ แกะลาย checker คือเจ้ามือนะครับ กระบอกนี้ก็จะส่งให้ลูกค้าพรุ่งนี้นะครับทั้งสองกระบอกนะครับจะส่งให้พรุ่งนี้นะครับ กระบอกนี้ 4,700 บาทนะครับรวมส่ง รุ่นท็อปเหมือนกันครับรุ่นท็อปของไม้หกฟ้านะครับตัวนี้ ถ้าเป็นรุ่นท็อปของไม้ชิงชันก็อยู่ที่ 5,000 นะครับ 5,000 บาทครับ 5,000 นี้ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับก็จะเป็น 5,200 บาทนะครับ สำหรับไม้ชิงชันเนาะ ก็ยังมีกระบอกไอ้ล็อกออโต้นะเพิ่มมานะครับตัวนี้ สำหรับชิงชันครับ สวยมากครับลาย นี่ครับ อันนี้ลูกค้า ทีแรก สั่งให้เป็น สีด้านนะครับลงด้านแต่ว่าถ้าเป็นไม้ชิงชันนี้ลูกค้าบอกว่าถ้าลายสวยให้จัดเงาเลยนะครับ เคลือบเงานะครับอันนี้จะเป็นเคลือบยูริเทนกาเลนนะครับเคลือบเงานะ เคลือบเงานะครับถ้าชิงชันนี่ถ้าเคลือบเงาจะสวยนะครับตัวนี้ลายจะขึ้นนะครับ ลายจะโชว์นะ แต่ถ้าเป็นพวกไม้ประดู่เนาะ ประดู่หรือไม้ฮกฟ้านี่จะ เคลือบด้านหรือว่าลงน้ำมัน teak oil นะครับจะสวยไปอีกแบบหนึ่งครับเนาะ ดูแลรักษาง่ายนะครับ teak oil เนาะ ถ้าลูกค้าเอาไปก็ใช้น้ำมันจากน้ำมันอะไรชโลมก็ได้นะครับก็จะเงาเหมือนเดิมนะครับ เวลาเราใช้งานไปนานๆก็จะเป็น ออกดำๆเงาๆไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าดูแลรักษาดีนะครับลูกค้าท่านไหนที่เอาไปนะครับ นี่นะครับลักษณะเป็นนี้แล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับ จะเอาแบบเงาหรือว่าด้านนะครับ สั่งได้นะครับ ครับผมฝากติดตามช่อง YouTube หน้าไม้เชียงรายนะครับโดยช่างมณเฑียรนะครับ มีผลงานดีๆก็จะมาเสนอผลงานให้ รับชม ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ